วันนี้นะครับจะพาไปเที่ยวกันที่จังหวัดลพบุรีนะครับที่นั่นมีสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อก็คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั่นเอง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นเขื่อนดินเหนียวที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นเขื่อนที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสัก
อืม ค่ะ
จุดชมวิวเขื่อนบนหอคอยเฉลิมพระเกียรตินะครับแล้วก็ยังมีการนั่งรถลากชมเขื่อนได้ด้วยโอ้บรรยากาศต้องบือกว่าเหมาะ
อืม ค่ะ อ ม
ร้อนๆแบบนี้ <laughs> ไปเปลี่ยนบรรยากาศไงไปรับลม
เวลาเย็นๆเนี่ยนะคะลมมันก็จะโกรกอะพี่มันก็จะเย็นสบายอากาศแบบว่าสบาย
อืม อ่ะ อยากรู้ว่าสบายสวยงามแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจแค่ไหนเดี๋ยวเราตามน้องนาง
ๆน้องนางค่ะ
ไปเที่ยวกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราลากันไปพร้อมกันเลยนะครับกลับมาติดตามรายการได้ใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้เราสองคนลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชาว Thailand Only ค่ะช่วงนี่แหละ เมืองไทยวันนี้นะคะนางจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะระหว่างทางค่ะเราจะพาไปชมความสวยงามของธรรมชาติค่ะนั่นก็คืออุโมงค์ต้นไม้กันก่อนค่ะไปกันเลยค่ะ อุโมงค์ต้นไม้จะอยู่ตามเส้นทางมวกเหล็กวังม่วงค่ะถนนสาย สองศูนย์แปดเก้า บริเวณหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ค่ะเกิดจากต้นกระถินนรงค์นะคะโน้มกิ่งเข้าหากันทำให้ถนนร่มรื่นเป็นระยะทางยาวดูคล้ายอุโมงค์ซึ่งนักท่องเที่ยวนะคะที่ขับรถผ่านมาบริเวณนี้มักจะจอดรถแวะเก็บภาพความสวยงามของอุโมงค์ต้นไม้ค่ะแต่ช่วงนี้หน้าแล้งต้นไม้ที่เห็นอาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไรนักค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนที่เรานะคะจะเดินทางไปถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะก็นอกจากอุโมงค์ต้นไม้แล้วนะคะยังมีเนินพิศวงค่ะให้เราได้ท้าพิสูจน์กันด้วยนะคะขั้นแรกนะคะก็คือเราต้องจอดรถไว้แล้วก็ปลดเกียร์ว่างค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะแล้วก็รอให้ รถนะคะเคลื่อนตัวเองได้ซึ่งเราจะมาทดสอบกันค่ะ อันนี้นะคะพี่พี่คนขับนะคะ เริ่มที่จะปลดเกียร์ว่างแล้วนะคะ ก็คือจะสังเกตได้เห็นไหมคะ เดินเดินออกมาเลยค่ะ มันน่าอัศจรรย์จริงๆค่ะคุณผู้ชม จะหยุดตอนไหนเนี่ย <laughs> อันนี้ถอยเองเลยนะคะ เป็นเหมือนกับว่าอาจจะเป็นถอยขึ้นเนินนะคะ ถึงเรียกว่าเนินมหัศจรรย์ค่ะ เริ่มเริ่มหยุดตัวแล้วนะคะ เริ่มหยุดตัวแล้ว หมดแล้ว นี่แหละค่ะความแปลกแล้วก็ความพิเศษของเมืองไทยเรานะคะ คุณผู้ชม
หลังจากที่ได้ดูความสวยงามของธรรมชาติสรรสร้าง บวกกับเนินพิศวงความแปลกไปแล้วนะคะ เราก็มุ่งหน้าไปที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตรค่ะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านแก่งเสือเต้น ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีค่ะ เป็นโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงดำรินะคะ ให้สร้างเขื่อนเก็บกักน้ำและแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ถือว่าเป็นเขื่อนดินที่ยาวที่สุดในประเทศไทยด้วยค่ะ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ได้พระราชทานนามว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อันหมายถึงเขื่อนแม่น้ำป่าสักที่เก็บกักน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้ระยะเวลาในการสร้างนะคะ ทั้งหมด ห้า ปี ระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเสด็จทรงเปิดเขื่อนนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ และวันนี้นะคะ นางจะพามาเที่ยวชมความงดงามของเขื่อนกัน แต่จะมีจุดไหนบ้าง ทางด้านผู้อำนวยการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะก็ได้บอกว่าที่บริเวณเขื่อนมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย
สถานการณ์น้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับณวันนี้ ก็มีน้ำอยู่ในอ่าง จำนวน
ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสัก จุดชมวิวเขื่อนป่าสักบนหอคอยเฉลิมพระเกียรติ และการนั่งรถลากชมเขื่อนค่ะ
บรรยากาศของเขื่อนป่าสักก็จะเหมือนกับทะเลน้ำจืด ครับ ภายในเขื่อนป่าสักก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งนะครับ ก็จะมี พิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำป่าสักครับซึ่งจะแสดงวิถีชีวิต ของชาวไทยเบิ้งที่ต้องอพยพจากการสร้างเขื่อนเนี่ย ชาวไทยเบิ้งก็จะมีลักษณะเป็นชาวไทยโคราช ซึ่งมีเอกลักษณ์ของตัวเองไม่เหมือนกับที่อื่นครับ ครับนอกจากนี้ก็ยังมี รถไฟลากจูงสำหรับพานักท่องเที่ยวเที่ยวสันเขื่อน มีหอชมวิว แล้วก็มีหลวงปู่ใหญ่ป่าสักที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ไป นมัสการเป็นสิริมงคลครับ ก็มีท่องเที่ยวหลายแห่งครับโดยเฉพาะ เรื่องดอกไม้ต้นไม้แล้วก็มีความร่มรื่นในการ ให้นักท่องเที่ยวได้มาชื่นชม แล้วต่อไปก็จะอาจจะมีการ มีฟาร์มมีฟาร์มโคนมมีฟาร์มแกะเพื่อนักท่องเที่ยวได้สามารถมาเที่ยวได้ทั้งปีนอกจากหน้าหนาวแล้วเนี่ย หน้าร้อนก็มาเที่ยวได้ก็ อยากจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยว ที่อยู่ใกล้เคียงกับเขื่อนป่าสักเนี่ย เข้าเข้ามาท่องเที่ยวในเขื่อนป่าสักให้มากๆนะครับ
มาถึงเขื่อนทั้งทีนะคะ เดี๋ยวนางจะพาคุณผู้ชมไปนั่งรถลากค่ะ ชมวิวทิวทัศน์ที่เขื่อนกันค่ะ รถมาพอดีเลยค่ะ จอดด้วยค่ะ
การนั่งรถลากชมเขื่อน ถือเป็นกิจกรรมยอดฮิต ที่ใครมาเยือนต้องนั่งเที่ยวบนสันเขื่อนแก่นดินเหนียวยาวที่สุดในประเทศไทย ระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตร โดยได้ประยุกต์นะคะนำรถไถดัดแปลงมาเป็นรถไฟเล็ก พานักท่องเที่ยวชมเขื่อนค่ะ ค่าโดยสารนะคะ ผู้ใหญ่อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท เด็ก สิบ บาท ซึ่งจุดหมายปลายทางคือ การไหว้หลวงปู่ใหญ่ป่าสัก พระพุทธรูปปางมารวิชัยสีขาว บนฐานบัวคว่ำบัวหงาย สีชมพูอ่อน เป็นภาพที่สะดุดตาให้กับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาบนถนนสายนี้ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ภายในเขื่อนยังมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำเขื่อนป่าสัก ให้ได้แวะชมก่อนกลับด้วยค่ะ ภายในอาคารจัดทำเป็นตู้ปลาขนาดใหญ่เรียงรายไปตามสองข้างทางเดินค่ะ มีพันธุ์ปลาน้ำจืดของลุ่มน้ำป่าสัก และเจ้าพระยาที่สำคัญ โดยเฉพาะปลาที่มีขนาดใหญ่อย่างเช่น ปลาเทพา ปลากระโห้ ปลายี่สกไทย ตลอดจนปลาที่หาชมได้ยากนะคะ อย่างเช่น ปลากระเบนน้ำจืดเฉพาะถิ่นของเมืองไทยค่ะ การท่องเที่ยวเขื่อนในวันนี้ทำให้เรารู้ว่าเขื่อนไม่ได้มีแค่เก็บกักน้ำ แต่ยังสามารถพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว สถานที่ที่น่าสนใจ และนี่แหละค่ะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่ท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพมหานคร ซึ่งจะรอให้คุณมาสัมผัส